มาดูอุปกรณ์พื้นฐานที่มากับเจ้าตัว DJI Osmo Nano นะครับว่าเขาให้อะไรกันบ้าง ก็จะมีนี่ ตัวติดกระจก ยึดกับกล้อง มีที่หนีบหมวก ติดกล้อง ได้เคส ของตัวกล้อง ตัวนี้จะมีเคสเฉพาะตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเคสมา มีสายชาร์จ Type C มาให้ อันนี้ปกติอยู่แล้ว แล้วก็มีสายคล้องคอ เพื่อที่จะ นำเจ้าตัวนี้ มาติด เพื่อ ยึดกับตัวกล้องอีกทีหนึ่ง อุปกรณ์เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ครับ สำหรับตัวเริ่มต้นจะเป็นตัว 64 จิก ตัวเครื่อง สามารถ ใส่ตัว Memory ได้อีกต่างหาก เพราะว่า ตัวความจำเบื้องต้น เขาจะมากับ ตัวกล้องตัวนี้ แล้วค่อย ถ่ายโอนมาให้ตัว นี้ทีหนึ่ง เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับ อุปกรณ์มาตรฐานที่เขาแถมมาให้ กับเจ้าตัว DJI Osmo Nano